เจ้าผีเสื้อน้อย ทำไมช่างน่ารักจังเลย ฮือ คือบ่ติง หิวข้าวบ่ ไปไป เดี๋ยวสิพาไปกินข้าว เฮ้ เสียงไผวะ มึงตดบ่บักผีเสื้อ ข้อยนี่แหละ โอ้ย เจ็บตูดเลย ถีบมาได้เนาะ คนยืนเทอเลออยู่ ข้อยบ่ได้เฮ็ด หลักฐานคาตาอยู่ยังสิว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่บ่
เว้ย ข้อยบ่ได้เฮ็ด บ่ บ่ ข้อยบ่ได้เฮ็ด
โตนั่นล่ะเฮ็ด ถีบข้อยเข้าบักอย่างจังเลย เออ ข้อยเฮ็ดมันเป็นหยัง ห่วย คนบ่ได้ตั้งใจเนาะ ว้าย เฮ็ดผิดก็ยังมาเถียงคนอื่นอยู่ รำคาญว่ะ ปะเฮาลูกรัก เมือเฮือนไปหากินข้าวดีกว่า ว้าย บักอันนี้ เฮ็ดผิดแล้วบ่ขอโทษยังย่างหนีอีก กลับมาขอโทษข้อยเดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงหยังบ่น้องผีเสื้อ เสียงแหวกๆ เฮ้ย บ่แม่นเสียงผีบ่ เสียงผีบ้าหยัง เสียงคนคักๆ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็เป็นเสียวๆ ดากอยู่เด้ เอ้ย วีลอกไปแล้วเด้อ ขี้เกียจ บักขี้เกียจ อะหยังคุณแม่ ต่อไปนี้เลิกสูบซาได้แล้วนะลูก ทำไมล่ะคุณแม่ เพราะต่อไปนี้ลูกจะไม่ได้อยู่โตคนเดียวแล้ว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นน้อ แม่หาเมียให้เอ็งได้แล้ว โอ้ย อีแม่ ขี้เกียจบ่อยากได้เมีย ขี้เกียจมักสูบซา
บ่ให้ขี้เกียจสูบซา สิให้ขี้เกียจสูบโออิชิบ่คุณแม่
ไม่ได้ ลูกต้องแต่งงาน มีครอบครัว ถ้าลูกคาแต่สูบซา ชาวบ้านคงจะเอาไปนินทา แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ เอาไว้หม่องเก่านั่นล่ะ ขี้เกียจบ่สน ขี้เกียจสิสูบ เฮ็ดจั่งใดดีน้อ ลูกกูจั่งสิเซาสูบซาหันมาเอาเมีย คืออุกอั่งเอาหัวใจแท้ ปู โอ้ย เจ็บดากแท้วะ อย่าให้เห็นหน้าเด้อบักน้อยๆ นั่น เฮ้ๆ อิหยังวะ ไสกันน่ะ เอามาเบิ่งดู เออ ดากกู เออ เออ ไสเบิ่งกันน่ะ รับสมัครลูกสะใภ้ เอา หน้าคือเปลี่ยนบัดนี้ เบิ่งทรงผมเบิ่งลักษณะแล้วเป็นตาหล่ออยู่ เบิ่งไปเบิ่งมาหน้าคือบักน้อยๆ นั่นแท้ เฮ้ย บ่แม่นดอก อย่าคิดมาก เฮ้ย ข้อยสิได้ผัวแล้ว ดาวมีไว้เบิ่ง อ้ายเอื้อมบ่ถึงดอกเด้ออีหล่า เออ เออ อะชึบ เย้ ไผบอกว่าดาวมีไว้เบิ่ง เห็นบ่นี่บักขี้เกียจหว่านแหเอาเลย
บักขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจ บักขี้เกียจ
หัวจะปวดเด้ เฮ้อ อิหยังคุณแม่ คนกำลังเก็บดาวอยู่ เก็บดาวห่ามึงหยัง เห็นมึงซาวลมซาวแล้งอยู่หั่น แล้วคุณแม่เอิ้นขี้เกียจเฮ็ดหยัง เออ อีแม่มีแนวสิให้เบิ่ง แนวหยังล่ะคุณแม่ แทแทแทน อึ้ง อึ้งเลย อึ้งเลยแม่นบ่ บักน้อยๆ นั่น นางผู้หญิงวุ่นวาย เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่เฮือนข้อย เฮ็ดคนอื่นแล้วก็บ่ขอโทษ เห็นบ่นี่ เจ็บดากอยู่นี่ ไปไสก็ยาก ติงคิงก็บ่ได้ บ่เห็น บ่รับรู้ ขอโทษข้อยเลย ถ่าอยู่หั่น อ้าว สูสองคนรู้จักกันละติ
บ่
สรุปบ่รู้จัก
แม่น
เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลา สูสองคนก็เอากันโลด บ่ได้เด้คุณแม่ ขี้เกียจบ่ได้มัก แม่น ข้อยก็บ่ได้มักบักน้อยๆ นี่
โอ้ย
เว้าคือจั่งเจ้าของงามหลายๆ นี่เนาะ นางผู้หญิงวุ่นวาย ข้อยก็บ่มักเจ้าคือกันละ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ ว้าย บักน้อยๆ นี่คือเว้าคักแท้
เซาๆ สูอย่าเถียงกัน และแล้วขี้เกียจก็ยอมเอาเมียตามที่แม่บอก แต่ขี้เกียจก็ยังสูบซาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหลายกว่าเก่า โอ้ย ได้ผัวว่ามันสิสบาย ลำบากกว่าเก่าอีก บึดจำบึดบึดจำบึด จอดจอดจอด เจ้าสิไปไสคือส่งฟ้าวๆเฮ้ย
บ่บ่มาแต่พุ่นละ
บั้งซาผัวข่อยตัวนั้น
บ่ของเฮา
Up and down up and down อ้าว บักขี้เกียจมาหยัง แหมกูสูนกูสูน นี่ฮ้างบ่ มันก็ฮ้างกันแล้ว มึงมาเฮ็ดหยังจั่งซี้บักขี้เกียจ อีแม่เอาบั้งซาขี้เกียจมา บั้งซาอีหยังกูบ่รู้เรื่องนำดอก สิเอามาหรือบ่เอามา อย่าให้สูน สูนโลด กูบ่ได้เอาไป สิเอามาหรือบ่เอามา ยันเด้ ยันโลด ถ้าห้ามบ่ฟัง นี่ เป็นจั่งใดเจ้า สิเอามาบ่เอามา อย่าให้ขี้เกียจสูนไปหลายกว่านี้เด้อคุณแม่ กูบ่รู้เรื่องนำดอกบักขี้เกียจ มึงไปถามเมียมึงพู้น เออ ข้อยสิเชื่อเจ้าจักเทื่อหนึ่ง โอ้ย กูสิเป็นลม บักขี้เกียจ แอกเป็นลมแล้ว
บ่ของเฮา
เอามานี่ ข้อยสิพิจารณาเอง หยุดหยุดหยุดเลย นางผู้หญิงวุ่นวาย โตบ่เป็นคนเอาบั้งซาเฮาไป บ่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 แม่น หลักฐานเต็มเต็มตา ยังกล้าปฏิเสธอีกบ่ โตนี่เป็นฮ้ายเนาะ จู้จี้จุกจิกบ่พอ ขี้ลักพร้อม ไปเลย โตออกไปจากเฮือนเฮาเลย ป๊าด คือไล่กันคักแน่แท้ บ่คิดพ้อยามมีแฮงนำกันเลยบ่ อย่ามาสอหลอแสแลอยู่นี่ เออ ก็ได้วะ ไป ซิ่วซิ่ว แล้วโตจะเสียใจบักขี้เกียจ เดี๋ยว อย่าฟ้าวไป แฮ่ สงสัยติดใจในความเซ็กซี่ของเฮา ไม่ต้องมาง้อเลยไอ้คนบ้า ไผสิง้อโต เอาบั้งซาเฮามา อย่าสำคัญโตปานนั้น ไปไปหนีหนีหนี ไอ้คนบ้า จำไว้เลยนะ เซอะ
และแล้วขี้เกียจก็ได้ไล่เมียของเขาหนีด้วยความเข้าใจผิดว่าเมียลักบั้งซา หลังจากนั้นขี้เกียจก็หลงมัวเมาอยู่กับการสูบซา
จนบ่รู้เลยว่าเจ้าของได้เฮ็ดหยังลงไป เฮ้ย บักขี้เกียจ เพื่อน เฮามีเรื่องสิบอกโต ที่จริงแล้วเฮาเป็นคนเอาบั้งซาโตไป บ่แม่นเมียโต เออ กูรู้แล้ว
ฮะ อีหลีบ่ โตคือบ่บอกเฮา กูยืมมึงแล้วเด้ มึงบ่ให้กูยืม กูก็เลยลัก เมียมึงก็เลยมาเห็นพอดี
ฮือ แปลว่าเมียกูบ่ได้ลัก กูคือเว้าบ่ดีกับเมียกูแท้ ขี้เกียจได้ฮู้ความจริง เริ่มได้สติขึ้นมา เลยฟ้าวเมือเฮือน เพื่อไปหาเมียกับแม่ และแล้วขี้เกียจก็ได้ฮู้ความจริง อีแม่ ขี้เกียจขอโทษ ขี้เกียจบ่น่าเฮ็ดบ่ดีเลย อีแม่ อีแม่ อีแม่คืนมาหาขี้เกียจได้บ่ ขี้เกียจขอโทษ ขี้เกียจสิบ่เฮ็ดแบบนั้นอีกแล้ว อีแม่คืนมาหาเกียมได้บ่
สำนึกได้ก็เมื่อสายเกินไปแล้ว สุดท้ายแล้วขี้เกียจก็บ่เหลือไผเลย เป็นคนเห็นแก่ตัวก็ต้องอยู่คนเดียว
อะชุ อะชา มึงเฮ็ดหยังบักขี้เกียจ กูว่ามึงเป็นหลายแล้ว อย่าเล่นหลายเด้อติ๊กต็อก